มีบางคน เอฟ ซี เนี่ยใส่คำว่าล่อลวงคือแบบว่าตั๋วว่าพัดลมพังเพราะว่าอยากเจอหน้าอยากถ่ายรูปนำก็มี
แม่นจ้ะ
แล้วเขาด่าเขาบ่บัดเนี่ย
บ่ด่าฉันก็ม่วนดีจ้ะ
บ่มีแบบอี แม่งเลยพัดลมบ่พังก็เอิ้นกูมาจังซี่มีบ่
<laughs> แบบนี้ส่วนมากพวกกี่ตัวเจ๊มิ่งไปไกลๆค่ะ
เอาบ่อยากเขาข่มขืนบ่เขาไปจังซั่น
บ่ย้านเลยจ้ะเขาย้านเจ๊มิ่งไงค่ะ <laughs>
ชอบชอบชอบ
เอาแหวนของพี่คืนไปจะฝากน้องไว้ให้หนึ่งวง ถ้ารักก็สาซื่อตรงทำไมคดโค้งหัวสายสาย
ผมรู้เลยว่าใครจะเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ในเพลงนี้สมิโก้แหวนคอขา สมือนี้เริ่มมีเงินมีทองขึ้นแล้วบ่
เก็บเงินไปสร้างบ้านจ้ะ
ตั้งเป้าไว้ว่าที่สร้างเท่าใด
เพื่อนเจ๊มิ่งก็บอกว่าเฮ็ดเงี้ยประมาณแปดแสนห้าค่ะ
โอ้ใส่น้ำมาเก็บได้เลยแปดแสนแล้ว
จ้ะดินก็ซื้อสี่แสนกว่าค่ะ
คือสุดยอดแต่ว่าผมหาเงินมาสิบปีผมไม่เหลือสักบาทในบัญชีตอนนี้ ถ้าวันหนึ่งกลายเป็นแบบเจมิ่งการช่างสิแบบวันหนึ่งพอมีเงินมีทองปุ๊บเขาอาจจะบ่ได้ซ่อมเองแม่นบ่ครับจ้างลูกน้องเวลาพัดลมมันมาหลายๆเขาก็บ่ต้องซ่อมเองทุกตัวเคยคิดแบบนี้บ่
บ่ค่ะบ่ยันเฮ็ดบ่ดีคือเจ๊มิ่งเฮ็ดเองค่ะ
เขามีลูกน้องเขาก็อยากมันซ่อมบ่ดีคือเขา
แม่นจ้ะเฮ็ดบ่ได้คือเจ๊มิ่งเจ๊มิ่งโอ้ยเก่งกว่าพวกเรียนมันจ้ะ
แฟนคลับของเบิ้ล AM เนี่ยมันมีหลายกลุ่มสมมติว่าเจมิ่งกำลังเป็นตัวแทนในการให้ความรู้อ่ะลองบอกเบิ้ง
สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่าดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผลการพนันเล่นไปก็ยากจนเกิดเป็นคนลดละเลิกจะเบิกบาน
ผู้ใดกำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่ครับเบิ้ลอยากขอกำลังใจโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำด้วยครับเด้อเวลาเบิ้ลมีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ฟ้าวมาเบิ่งก่อนผู้อื่นครับอย่างไรก็ฟ้าวกดในเด้อกดซอยในเด้อครับเด้อกดมองนี่ครับซอยแน่ซอยกดแน่ ผมอยากจะบอกว่าบุคคลคนนี้เขาสร้างตัวเองมาตลอดเริ่มต้นจากสร้างเพจพัดลมมีไวรัลในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นคุณแม่ของน้องๆที่เป็น เอฟ ซี สวัสดีเจมิ่งครับ
สวัสดีค่ะ
เจมิ่งนี่คนใสครับ
คนอุบลจ้ะ
เอาสำเนียงเดียวกันน้ำข่อยเลยข่อยว่าแล้ว
<laughs>
ข่อยคนอำนาจเจริญ จะยมเพื่อใด
อำเภอน้ำยืนจ้ะ
น้ำยืน
จ้ะ
หมอลำเนี่ยหมอลำผู้ใดยืนน้ำยืนก็
บ่ค่อยได้ยินค่ะ
อุตส่าห์ส่งให้ โอ้ยยังศิลปพลแล้วอยู่ใส่ก็พี่บูลแล้วอยู่ใส่
บ่รู้คือกันก็จะมีรู้แต่ตายรอไทยจ้ะ
ฟังผู้เดียวเลย
แม่นจ้ะ
มักเพลงอย่างของตาแล้วไทย
วันที่บ่มีอ้ายจ้ะ
เพลงอื่นมามักบ่
มักหลายเพลงอยู่ค่ะ
หัวใจ ติดดิน
ก็มักคือกันอยู่จ้ะ
ลองได้เพลงนี้ลองได้ปะ
ได้อยู่จ้ะ
อาจจะท่อนหนึ่ง
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้ากอดกระเป๋าใบเดียวติดกาย
ติดกาย
<laughs>
เดี๋ยวจอจามันอะไรใส่รู้สึกว่าเจ๊มิ่งเป็นคนมักเสียงเพลง
แม่นจ้ะ
เสียงเพลงมันทดแทนหยังความรู้สึกเขาบ่แบบเขาคือมักเพลงนั้น วันที่บ่มีอ้าย
บ่มีความสุขดีจ้ะมันบ่ได้งอกได้เหงาจ้ะ
ไอ้วันที่บ่มีอ้ายเนี่ยคือเขาฟังเริ่มแรกตอนไหนคือยังคือเดี๋ยวฟังเพลงนี้
เจ๊มิ่งฟังมาแต่โดนแต่อยู่ภาคใต้พุ่นจ้ะ
มันมีเรื่องเล่ากับชีวิตเขาบ่ในเพลงเนี่ย
แต่ก่อนกันสามีก็ยังเจ๊มิ่งก็มักแต่เพลงไทยละไทยจ้ะ
พอสามีบ่อยู่ก็เลยแบบมื้อที่บ่มีอ้าย
จ้ะ
มันก็กลายเป็นแบบถ่ายทอดจริงๆเป็นไวรัลนะเพลงนี้เนาะส่วนใหญ่เจมิ่งเวลาขึ้นคอนเสิร์ตจะร้องเพลงนี้ประจำเลย
ใช่จ้ะ
วันที่บ่มีอ้าย
จ้ะ
ตึงตึง ตึงตึงดึงดึงผมได้ยินเพลงนี้ตอนเอตายปล่อยแรกๆก็จริงแต่ว่าเพลงนี้มันมาดังอีกรอบนึงคือตอน
มาดังเจ๊มิ่งร้องนี่ค่ะ
คน แม่แม่อีอีรอบนึงอีกรอบนึงตอนข่อยได้น้อยว่าเป็นตอนนี้ หมายถึงว่าไอ้คนไฟบินเคยเบิ่งคนไฟบินบ่หนัง
บ่เคยจ้ะ
บ่เคยอย่างนี้อย่างนี้แต่กูจักเบิ่งปทุมราชบ่
บ่รู้เลยจ้ะ
แต่ผมดีผมดีอย่างน้อยผมรู้จักมันก็ดีแบบว่า
จ้ะ จ้ะ
เวลาเจ้าจะเห็นข่อยเป็นพิธีกรบ่ต้องคิดว่าเป็นนักร้องบ่ต้องคิดว่าเป็นหยังเนาะ
จ้ะ
อันเจมิ่งเนี่ยเมคอัพเนี่ยเป็นคนคิดเองบ่ครับสูตรอิหยังพวกเนี่ย
แม่นจ้ะ
มันเป็นได้มาจากครับตีมาจากญี่ปุ่นหรือจังไดครับ บอยผมถามซื่อผมอยากรู้ นะการปัดแก้มมาเสียมันมีไอเดียว่า
เฮ็ดเองค่ะเจ๊มิ่งเฮ็ดเองค่ะ
เอกลักษณ์บ่
แม่นจ้ะ
เริ่มต้นที่เขาคิดว่าเขาสิทาแป้งให้เป็นรูปแบบเนี้ยมันมันเริ่มมาจากหยัง
ต้องทาแป้งแต่แล้วเขียนขอเขียนเกี่ยวจังเขียนนั่นแก้มค่ะ
อ๋อเริ่มต้นมาจากหยังเริ่มต้นมาจากเขียนคิ้วเลยยังมาเขียนแก้ม กูถามผิดหรือว่าเราตอบ ผมหมายถึงว่าเราได้ไอเดียมาจากไหนทำไมถึงแต่งหน้าแนวนี้ ได้ไอเดียมาจากไส จะสิหัวจะแตกยังตอบคอย ผมว่าหมายถึงว่าเริ่มต้นเขียนคิ้วแล้วมาท่าปากแล้วจะมาท่าแก้มบ่ได้หมายถึงแบบนั้นผมหมายถึงว่าเออไอเดียไปดูหนังซามูไรเหรอ
บ่จ้ะเจ๊มิ่งคิดเองค่ะก็ว่าแต่งตัวออกจากบ้านบ่ได้จ้ะ
อืม อ๋อการเฉดการเขียนคิ้วห้อง
แม่นจ้ะ
ก็เป็นเอกลักษณ์กลายเป็นคนจำภาพได้เด็กๆขนาดตอนนี้มีมีกีฬาสีมีงานกิจกรรมประจำโรงเรียนมันจะมีการแต่งตัวเออแต่งตัวแข่งขันกันใครชนะเลิศได้รางวัลไป
จ้ะ
ทุกคนรู้ไหมครับสมัยก่อนต้องเป็นแบบแต่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์แต่งเป็นเอ่อฟูมูลอย่างเงี้ยอย่างเซรามูนฟูมูล ฟูมูลพอมาฟูมูลมาแต่งไอ้แต่งเป็นเซรามูนแต่งเป็นชุดงอคงแต่เงี้ยแต่ตอนนี้นะครับ ชุดแต่งกายประจำโรงเรียนที่ชนะเลิศเยอะสุดคือแต่งเป็นเจมิ่ง
<laughs> ว่าแล้ว
จังหัวให้ยังมัน
<laughs> ขนาดเจ้าสาวเจ้าบ่าวยังแต่งก็จะมิ่งหมดทุกคนค่ะ
แมนรู้สึกจังไหนครับที่แบบเด็กๆยังแบบมีเจมิ่งเป็นไอดอลในการแต่งตัว
<laughs> ก็ดีใจจ้ะมีความสุขดีจ้ะ
มีคนชอบ
จ้ะ
สมมือนี่ไปใส่มาใส่มีคนถ่ายรูปน้ำหลายบ่ครับ
หลายจ้ะ
อื มเอาเอาเอาโอเคได้คุยพอสมควรคือละลายพฤติกรรมครับเบิ้ลเป็นคนอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละ
จ้ะ ค่ะ
ตอบง่ายๆถามง่ายๆไม่ต้องกดดันรายการเราสบายๆเออก่อนจะเป็นเจ๊มิ่งในโซเชียลมีเดียเนี่ยคลิปแรกเลยหรือว่าจุดเริ่มต้นแรกเลยที่คนรู้จักคือคลิปอะไร
จ้ะ <laughs> ซ่อมพัดลมจ้ะ
ซ่อมพัดลม
จ้ะ
อยู่ในโซเชียลเหรอคนเอาไปลง TikTok ป่ะครับ
แม่นจ้ะ
เราถ่ายเองหรือว่าทีมงานถ่าย
บางทีเจ๊มิ่งก็ถ่ายเองยามซ่อมพัดลมก็ถ่ายลง TikTok ค่ะ
ไอ้ซ่อมพัดลมนี่มีความรู้มาจากไสเรียนเทคนิคมาก่อนบ่
คิดเองตั้งใจเองค่ะ
คิดฮอดการซ่อมพัดลมเอง
แม่นอีหลีค่ะ
เอาแต่มาสอนฮอดตายแล้วครับ
มันมาสอดก่อนยามจะซ่อมเจ๊มิ่งก็ถอดปลั๊กออกจ้ะ
โอ้ ของแท้ป่ะ
<laughs>
ตัวนี้ดีป่ะโอ้หมายถึงว่าบ่ย่านซอดและและวิธีการซ่อมคือหูว่ามันพังมองไดมองไดจังใดจังซี่
จ้ะ เจ๊มิ่งก็เช็คเบิ่งก็ถามเจ้าของเขาเบิ่งค่ะ
ถามเจ้าของแล้วเฮาก็ซ่อมไปนำ
จ้ะ
อ๋อสมมตินะครับว่าเอ้ยเจมิ่งวันนี้ไอ้ใบพัดมันโอเคอยู่นะแต่ว่าไอ้ปลั๊กมันกดบ่ติดนี่เฮาสิเริ่มต้นจากไสมัน
ก็เช็คเบิ่งเพื่อปลั๊กมันขาดนั่นค่ะ
บอกความรู้เริ่มต้นเรียนได้เรียนมาบ่
บ่ได้เรียนอีหลีค่ะคิดเองทำเองอีหลีค่ะ
ป๊าดตบมือให้เจมิ่งหน่อยทุกคน นี่คือเขาถึงบอกว่าบางคนนี่มันแบบ มันมีเขาเรียกว่าอะไรด้านด้านทฤษฎีอ่ะมันอาจจะน้อยแต่ว่าภาคปฏิบัติเราตั้งใจทำด้วยตัวเอง
จ้ะ แม่นจ้ะ
เลยกลายเป็นคลิปไว้เล่าสองพันล่ม
จ้ะ
แล้วคลิปร้องเพลงเนี่ยค่อยมาทีหลัง
ใช่ค่ะ
ตอนคนจ้างไปร้องเพลง
จ้ะ
แล้วเขามักหยังระวังสอมพัดลมกับร้องเพลง
ซ่อมพัดลมจ้ะ
สอมพัดลมเนี่ยได้เงินจากบาทครับแต่ละเทียเวลาเขาไปซ่อม
แต่ก่อนจะมีมนต์ดังก็ซ่อมหนึ่งละสองสามร้อยบาทจ้ะ
หมื่นกับสองสามหมื่น
ต่อเดือนนี้ประมาณสองพันนี่ค่ะ
โอ้โหหลายเลยนะมือหนึ่งซ่อมจักโต
จ้ะ ถ้าห้าสิบโตหกสิบโตก็ได้จ้ะเสียแต่คนบ่ขนมางั้นค่ะ
เขาต้องไปหาเองบ่บางบางคนน่ะ
บ่ค่ะจะมีก็ประกาศโพสต์ลงคนเบิ่งค่ะไผมีหยังเพ่พังงั้นค่ะ
ร้านอยู่อุบลเล่นป่ะครับ
บ่ค่ะจะมีอยู่บ้านปลาขาวอยู่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะขี่รถซาเล้งไปหารอสอบอย่างนั้นค่ะ
ร้านอยู่อุบลบ่ค่ะอยู่น้ำยืนอุบล กูถามผิดหรือเราตอบผิดวะ
<laughs>
แต่ก็คือก็คืออยู่ในน้ำยืน
จ้ะจริงบ่ได้เปิดร้านค่ะหาขี่รถรอซ่อมค่ะ
บ่เปิดร้านที่ที่เราเราโอ
บ่ได้เปิ้ดร้านเปิดร้านบ่ค่อยได้ซ่อมค่ะ
ย ได้ยินข่าวว่ามีบางคน เอฟ ซี เนี่ยใส่เข้ามาล่อลวงคือแบบว่าตั๋วว่าพัดลมพังตัดพัดลมถิ่มเพราะว่าอยากเจอหน้าอยากถ่ายรูปนำก็มี
แม่นจ้ะ
แล้วเขาด่าเขาบ่บัดเนี่ย
บ่ด่าฉันก็ม่วนดีจ้ะ
ม่วนบ่
จ้ะ
บ่มีแบบอีไอ้ แม่งเด้พัดลมบ่พังก็เอิ้นกูมาจังซี่มีบ่
<laughs> แบบนี้ส่วนมากพวกกี่ตัวจิมิ่งไปไกลๆค่ะ
เอาบ่อยากเขาข่มขืนบ่เขาไปจังซั่น
บ่ย้านเลยจ้ะมีแต่เขาย้านเจ๊มิ่งค่ะ
ชอบชอบชอบอ่ะกลับมาที่เพลงวันที่บ่มีอ้ายถ้าเราฟังจากการสัมภาษณ์แบบนี้เจมี่เป็นคนเฮฮามันอาจจะดูเหมือนแบบเฮ้ยเราเป็นคนตลกแล้ว เราบ่น่าจะเศร้า แต่สำหรับคนที่บอกว่าสูญเสียสามีอันเป็นที่รัก แล้วก็มามักเพลงมันที่บ่มีอ้าย เจมี่กับแฟนนี่กับคนที่เพิ่นเสียไปนี่กับผัวที่เสียไปนี่ มีลูกน้ำเต้านำกันบ่ครับ
สองคนจ้ะผู้หญิงผู้ชายจ้ะ
ตอนนี้ผู้หญิงเท่าไหร่
ผู้หญิงยี่สิบห้าปีผู้ชายไปถึงสิบแปดอยู่จ้ะ
อ่าแล้วเพิ่นเสียตอนลูกอายุเท่าไหร่ครับ
แต่ผู้หญิงยี่สิบสามปีจ้ะ เพิ่นเกิดเสียพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
เอ้าเขาบ่โดนตอนนี้เพิ่งสองปีที่ผ่านมานี่บ่ครับ
แม่นจ้ะ
เกิดจากอีหยังครับขออนุญาตถามเด้อ
เป็นโรคเบาหวานโรคไตความดอกความดันจ้ะ
อันนี้บ่เป็นมุกมันว่าบ่ต้องบ่ได้ตับโรคความดันเบาหวานก็บ่ได้บ่เล่นมุกเด้เป็นเรื่องของการสูญเสียเนาะโอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเรื่องนี้จะได้ก็ได้เนาะก็กลายเป็นว่าเหมือนกับสามีพลัดพรากจากไปแล้วกลายมาเป็นเจ้าของขึ้นมาดังมีชื่อเสียงแล้วก็ได้เงินตรงนี้ซอยลูกซอยเต้าบ่ลูกยังเรียนหนังสือบ่
จ้ะ ค่ะ แม่นจ้ะจ้ะ
อ๋อลูกดีใจบ่บอกว้ายแม่แม่กูดัง
ดีใจทุกคนพ่อแม่พี่น้องก็ดีใจทุกคนทุกคนค่ะ
เจ๊มิ่งเป็นคนอุบลเพิ่งเบื้องต้นเป็นคนอุบลอำเภอน้ำยืน
จ้ะ ใช่ค่ะ แม่นค่ะ
หมู่บ้านชื่อว่า
บ้านปากขาวตำบลยางอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
มีลูกมีเต้าจักคนครับพ่อแม่ครอบครัวก่อนที่มีเจ๊มิ่งเนี่ย
แต่พ่อแม่เจ๊มิ่งเลยลูกห้าคนผู้หญิงทุกคนค่ะ
และเอื้อยอ้ายเอื้อยยังอยู่บ่ครับตอนนี้
มีแต่เอื้อยน้องจ้ะผู้ชายบ่มีผู้คนค่ะ
หมายถึงว่าครอบครัวมีแต่ผู้หญิง
แม่นจ้ะ
อ่าแล้วตอนนี้เพิ่นยังอยู่บ่ทุกคนบ่ครับ
แม่นจ้ะ
เจมิ่งเป็นคนเที่ยวใดเป็นน้องคนเที่ยวใดเลย
คนที่สามจ้ะ
อีกสี่ห้าคนในตระกูลก็ดีใจเห็นเจมิ่งออกมาตรงนี้
จ้ะแม่นจ้ะ
อ่ามีคนพอคิดว่าโอ้ยอีมิ่งกูอยากแต่งหน้าคือมึงเด้อย่าออกมีคนบอกบ่
บ่มีจ้ะ
โอ้มีเฮาสอดออกมาแบบนี้ผู้เดียว
แม่นจ้ะ
อ่าความฝันจะได้หน่อยได้อยากเป็นอย่างบัดเนี่ย
แต่ก่อนเจ๊มิ่งก็เรียนเก่งคิดโตโตขึ้นมาว่าจะเป็นครูค่ะ
อย่าเป็นครูสอนวิชาหยัง
วิชาคณิตศาสตร์จ้ะ
ที่ว่าสุคูณเก่งๆเนี่ยนะ
แม่นจ้ะ
บวกลบเก่งบ่ทศนิยม
เก่งหมดทุกอย่างจ้ะ
หาร
เก่งจ้ะ
อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
บู
คูณยี่สิบหารเจ็ดได้เท่าไหร่
บู โอ้ สิแบบนั้นเจ๊มิ่งคิดบ่ออก
เอาพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดได้เท่าไหร่
พันสามร้อยห้าค่ะ
เฮ้ยถูกไหมมึงคิดดูดิ
มีแต้มเดียว
พี่แต้มเดียว ขนาดแพ้ยังมีความสุข เอ้ยและทศนิยมคืออย่างผมมันยังจำไม่ได้เลยดิ ผมผมจริงผมเป็นคนที่แบบสมัยนี้เวลาคิดตรงคิดตังค์ให้ทีมงานเนี่ยเราใช้วิธีการใช้เครื่องคิดเลข
แม่นจ้ะแต่เจ๊มิ่งบ่ได้เอาเครื่องคิดเลขคิดค่ะ
อืมเราคิดเองเลย
มีแต่กินในใจจ้ะแม่นจ้ะ
สมมติว่าเขาเช็คบิลมาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เจมี่คิดเห็นเห็นในคลิปบอที่เขามีรายการแบบว่าไอ้เช็คบิล เขาใส่เครื่องคิดเลขเขาสามารถอ่านได้เลย เมนูนี้เจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยสามสี่ร้อย คิดไปเลยว่าเท่าไหร่คือคิดปุ๊บเดียวเลย
จ้ะ
โอ้ยก็อยากเป็นครูคณิตศาสตร์
แม่นจ้ะ
แล้วทำไมตอนนั้นความฝันเรียนเก่งแต่ทำไมถึงไม่ได้ไปต่อ
พอเจ๊มิ่งเป็นโรคซักงั้นจ้ะ
โรคซัก
แม่นจ้ะ
ที่ว่าบ้าหมูเฮานี่บ่
แม่นจ้ะ
อ๋อเป็นเนี่ยเป็นเป็นแต่แต่อายุกี่ปีครับ
อายุแปดปีจ้ะ
ณตอนนี้ยังเป็นบ่
บ่ค่ะเดี๋ยวก็เซาเป็นละค่ะเพราะถ่ายเลือดออกลูกค่ะ
ไทเลือดตอนออกลูก
จ้ะคลอดลูกออกมามันก็ถ่ายเลือดออกมานำก็หายจ้ะ
โอ้แล้วแล้วตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ยคือซักแบบหนักสุดเป็นประมาณใดครับ
ยามซักบ่รู้สึกอิหยังเลยจ้ะมันจะตีหมองตีหมู่บ่รู้เรื่องอิหยังเลยจ้ะ
ตีหมู่พร้อม
แม่นจ้ะบ่ย้านผู้ใดจักคนสมมุติมีหมู่บ้านมาเว้าผิดคำเดียวขึ้นใส่หมู่บ้านเห็นมีดเห็นค้อนถือใส่เขาอู้ยบ่ย้านผู้ใดเด็ดขาดแตะกี้ค่ะ
แล้วเขาเขาบอกว่าเวลาชักเนี่ยมันต้องใช้วิธีการแบบกัดซ้อนกันยังรักษาหรือว่าเจมิ่งหนักขึ้นขั้นใดครับ
ยามจิมิ่งซักบางทีคนที่รู้เขาก็นวดแขนนวดขานวดท้องเจ๊มิ่งก็หายจ้ะแต่เจ๊มิ่งบ่รู้สึกเลยจ้ะ
แปดขวบ
แม่นจ้ะ
จนมามีลูกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าปีจ้ะ
โอ้ก็ได้ผัวแต่น้อยแต่ บ่ธรรมดาเด้เจ้านี่ โอ้แสดงว่าแปดขวบกับพักการซักมาประมาณแปดปี
<laughs> จ้ะ
สิบแปด แปดบวกแปด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อีกสองปีก็เริ่มสิจีบกับผู้บ่าวแล้ว
บ่ได้จีบผู้ใดค่ะ
อ่ะไปได้ผัวแล้วได้บ่ได้จีบกัน
<laughs> อีหลีก็เจ๊มิ่งบ่เคยจีบบ่ได้จักเทื่อแต่คนนั้นรักรักเจ๊มิ่งจ้ะ
เขามาจีบ
เขาบ่ได้จีบจ้ะมันจ้างเจ๊มิ่งนวดแขนนวดขาให้จ้ะ
เขามาจ้างเรานวดแขนนวดขาให้ แล้วก็เกิด spark ในความรัก
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ผู้ใดหักไผก่อนบัดเนี่ย
ก็เพิ่นล่ะค่ะเจ๊มิ่งบ่สนใจอิหยังเลยจ้ะ
โอ้ย ก็เลยตกลงปรงใจกัน
<laughs> จ้ะ
เด็กไอตอนนั้นเพิ่นมานวดให้ตอนอายุเท่าใด
มีแต่เจ๊มิ่งนวดให้เพิ่นให้เพิ่นให้เทื่อละร้อยตั้งแต่เจ๊มิ่งอายุสิบหกสิบเจ็ดปีนั่นจ้ะนวดน่ะไปมาเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินบัดนี้เจ๊มิ่งก็เอากับข้าวกับน้ำให้ยายกินดูยายก็บอกว่าคือแซ่บแท้ไผเลยเฮ็ดให้กินเจ๊มิ่งก็บอกว่าน่าส่วนไปบอกเก็บดอกไม้มาแม่จะให้เป็นผัวเมียกันเลยบ่ต้องจัดงานบ่ต้องแต่งงานจ้ะแม่นจ้ะแม่นจ้ะ
โอ้สิบหกสิบเจ็ด พ่อใหญ่ส่วนนั่นบ่ผู้เพิ่นเสียนี่บ่ ก็คือพอเห็นพ่อเห็นแม่บอกว่าโอ้ยเพิ่นเฮ็ดให้กินแซ่บ
แม่นจ้ะ
เฮาก็เป็นคน support เพิ่นในเรื่องการนวดเพิ่นก็มักเฮา
แม่นจ้ะ
ก็เลยบอกว่าเอาขันหมากผูกแขน
จ้ะ
บ่ได้แต่งงานใหญ่
จ้ะ
ก็ได้กันเลย
แม่นจ้ะ
ก็ได้ลูกคนแรกตอนสิบเก้า
จ้ะ
ลูกชื่อว่าจั่งใดครับ
สีนวลจ้ะ
บู๊
<laughs> สีนวลลูกในสวน
ย อ๋อก็คือผู้ใดเป็นคนตั้งสีนวลเนี่ย
พ่อเจ๊มิ่งค่ะ
อื
หน้าตาคือกันกับพ่อเพิ่นจ้ะก็เลยตั้งแบบนั้นจ้ะ
ม แล้วแล้วเด็กน้อยผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าจั่งใดครับ
คนผู้ชายจ้ะซุปเปอร์จ้ะ
อีกอีกคนหนึ่งครับ
ซุปเปอร์จ้ะ
อ๋อไอ้สีนวลนี่คือผู้หญิงผู้ใหญ่
ผู้หญิงจ้ะแม่นจ้ะ
ผมกินน้ำไปลงด้วย
<laughs>
วันนี้เทปนี้กูมีความสุขว่ะกูรู้สึกเหมือนกูได้ถามคนบ้านนอกกูบ่ได้เครียดน่ะเข้าใจป่ะคือถามคนอื่นแต่ก่อนผมจะถามแบบนักธุรกิจบ้างถามดาราบ้างมันก็จะมีที่มากว่าจะเข้าวงการบันเทิงอันนี้ผมเห็นแล้วไงเห็นแล้วแบบอ่ะวิธีการอยู่แล้วอ่ะปัจจุบันย้อนมาปัจจุบันคราวเนี้ยเจมิ่งเคยคิดว่าว่ามือนึงโอ้ยอยากถ้ามีโอกาสอยากแสดงนอกแสดงหนังเคยคิดบ่
จ้ะ บ่อยากแสดงก็แบบนั้นค่ะ
มันมันบ่ไปตรงเจ้าของบ่เคยมี
อย่าย้านแสดงบ่ได้ก็ยังมันแสดงยากจ้ะ
เคยมีคนชวนบ่
มีอยู่จ้ะแต่มันบ่อยากเฮ็ดอย่างนั้นค่ะ
คือปฏิเสธ
จ้ะ
สมมติว่ามีคนผู้จัดการโทรมาสวัสดีครับผู้จัดการคุณมิ่งใช่ไหมครับอ่ะผมคุยกับเจ้าสมมติว่าจะรับสายข่อยเด้อ
จ้ะ
คุณมิ่งครับพอดีผมมีบทเซรามูนมาให้ให้คุณมิ่งค่าตัวสามแสน
<chuckles>
เล่นสองซีนเล่นบ่
บ่จ้ะ
โอ้โหแสดงว่า
<laughs>
ใจเด็ดเดียวใจเด็ดเดียวก็คือบ่มัก
จ้ะ แม่นอีหลีค่ะจ้ะ
ย่านไปละเล่นบ่ได้ ลองเปิดใจเบิ่งเดี๋ยวถ้าผมเห็นหนังไปเล่นให้ผมเลยเด้อ
<laughs>
เปิดใจเบิ่งสักเรื่องนึงผมมักเจ้าอีหลีอืมเอาละซุมื้อนี้เป็นจังไดครับบัดหลังจากที่อยู่ในช่วงของการเคยซ่อมพัดลมและมีไว้เล่าได้ออกงานออกการซุมื้อนี้เริ่มมีเงินมีทองขึ้นแล้วบ่
แม่นจ้ะ
ได้เก็บเงินเก็บทอง
เก็บเงินไปสร้างบ้านจ้ะ
สร้างอยู่ไสครับ
อยู่บ้านปะขาวจ้ะ
อุบลเฮาเลย
แม่นจ้ะ
ตั้งเป้าไว้ว่าสิสร้างเท่าใด
แต่เจ๊มิ่งไปบอกกับเพื่อนเพื่อนเจ๊มิ่งก็บอกว่าเฮ็ดเรือนประมาณแปดแสนห้าค่ะ
โอ้ใส่น้ำมาเก็บได้เลยแปดแสนแล้ว
จ้ะดินนั่นก็ซื้อสี่แสนกว่าค่ะ
โอ้คือสุดยอดแต่ว่าผมหาเงินมาสิบปีผมไม่เหลือสักบาทในบัญชีตอนนี้
<chuckles>
เก็บเงินเป็นคนเก็บเงินเก่งบ่ปกติ
เก่งจ้ะ
แต่ตอนนี้ลูกเต้าเรียนจบไปแล้ว
จบหมดทุกคนล่ะค่ะ
ก็คือมันก็บ่ได้ขอเงินแม่คือเก่า
บ่รบกวนแต่บ่มีทักมาบอกเจ๊มิ่งก็โอนไปให้อยู่จ้ะ
บ่รบกวนแต่ว่าทักมาบ่มีก็โอนไปให้
จ้ะ
คือมันบ่รบกวนแต่ว่า
จ้ะ <laughs>
คือมันบ่เคยรบกวน แต่ว่าถ้ามันทักมา
จ้ะ แม่นจ้ะ
มันบ่มีเงินเฮาก็โอนไปให้
จ้ะ จ้ะ
อันนั้นล่ะมันรบกวน
บ่มันทักมาจ้ะแม่ขอเงินได้บ่คำเดียวเจ๊มิ่งก็โอนไปเลยเจ๊มิ่งบ่ลำลีลำไรจ้ะ
อ๋อ คือมันบ่รบกวนแต่มัน
จ้ะบ่รบกวนเลยว่าบ่ให้วนบ่ให้ด่าหยัง
อ๋อ
<laughs> ขอแค่เจ๊มิ่งคิดสงสารลูกจ้ะ <laughs>
เอาน้ำมาคุยอีกนะ โอ้ยกำลังจับใจความอยู่ เออลูกเต้ากับบ่ได้รบกวน แต่ว่าถ้ามันขอเฮาก็ให้มันคือเก่า เป็นลูกเป็นเต้าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เขามีการมีงานทำแล้วบ่ลูกบัดเนี่ย
แต่เป็นมีเป็นหยังมันป้าเพิ่นจ้ะ
เฮ็ดงานอยู่นำป้าอยู่บ้าน
บ่ได้เฮ็ดงานก็เฝ้าป้าป้าเป็นป่วยเป็นไข้งั้นค่ะ
โอ้หมายถึงว่าไอ้ป้าเพิ่นบ่สบายเอาข้าวคือเจ๊มิ่งนะครับณตอนนี้ผู้สาวบ้านหยังก็บ้านปลาขาว
จ้ะ
อำเภอน้ำยืนอุบลนะครับผมเริ่มต้นจากการซ่อมพัดลมนะครับผมซ่อมพัดลมให้พี่ให้น้องเฮานี่ละระบาดนี้ก็มาสูญเสียสามีเป็นที่รักนะครับจนปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นคนที่สร้างไวรัลในเรื่องการซ่อมพัดลมร้องเพลงให้เด็กน้อยได้เห็นใน
จ้ะ
TikTok ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้เด็กๆยุคใหม่นะครับผมกล้าแสดงออกเจมิ่งบ่แม่นแค่คนที่เขามาแค่เฮ็ดให้กระแสของความเป็นไอ้อินฟูทั้งบ้านเฮาดังเด้พี่เจมิ่งยังเป็นต้นแบบให้เด็กน้อยหลายคน
แม่นจ้ะ
เออหนึ่งแต่เฮาบ่ขี้อายเฮาบอกเป็นตัวของตัวเองออกรายการจะใหญ่หรือเล็กเจมิ่งก็เอาอยู่
อืม จ้ะ
อืมกระแสบ่เคยตกสำหรับผมอะนะสำหรับสำหรับเจมิ่งนะ
จ้ะ <chuckles>
เออ แล้วตอนนี้มี plan ทำเพลงปล่อยไปแล้วด้วยผู้ใดเป็นคนเฮ็ดเพลงให้
อาจารย์จินนี่ผู้ไทยจ้ะ
โอ้อาจารย์ใหญ่จีนี่เลยเด้น่ะปรมาจารย์ดนตรีของระดับประเทศเลยนะ
แม่นจะเป็นเจ๊มิ่งฟรีเลยจ้ะ
ซื้อเพลง บู๊คือเฮ็ดดีแต่ซื้อเพลงซื้อว่าจังไดครับ
เพลงเมฆาไหลมาให้หนูแน่จ้ะ
อันนี้ปล่อยผมได้ยินใน TikTok อยู่แล้วเพลงสองล่ะ
เพลงที่สองกำลังจะเฮ็ดก็เอาแหวนของพี่คืนไปจ้ะ
เขาลองจังไดลองสู่ฟังแหน่
เอาแหวนของพี่คืนไปจะฝากน้องไว้ให้หนึ่งวงถ้ารักก็สาซื่อตรงทำไมคดโค้งหัวสายสายน้องเห็นเต็มตาบันทอดเข้าป่าว่าตายพี่ควงมาเห็นเสือลายน้องเห็นเต็มตาเต็มตา
ผมรู้เลยว่าใครจะเล่นเป็น
<laughs>
พระเอก เอ็ม วี ในเพลงนี้สมิโก้แหวนของข้าโอ้นี่ก็เป็นซิงเกิลที่สอง
แม่นจ้ะแม่ขาไหลไหมหนูแน่ <chuckles> อืม
ต่อจาก แม่ขาอะไรไม้หนูเนี่ยโอ้อันนี้ก็เป็นอาจารย์จินีแต่งให้เก่าครับ
แม่นคือกันค่ะ
โอ้มันจะเป็นท่านองแบบตึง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 
แม่นของมันนี่ม่วนดีจ้ะ
โอ้ยอัดเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
รอปล่อย
จ้ะ
โอ้ยแสดงว่าตอนนี้ก็เป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ
เป็นทั้งดาว TikTok
ค่ะ
เออเป็นทั้งศิลปินนักร้อง
<chuckles> จ้ะ <chuckles>
มีความคิดว่าว่ามือหนึ่งโอ้เจมิ่งว่างจากการสอบอลมรับงานเจมิ่งเต็มวงแล้วเขาจ้างไปบ่
<laughs> โอ๊ย
เอากับไปตัวเจ้าของกับมีเพลงอะไรร้องเพลงไอ้ตายก็ร้องได้เออเพลงเจ้าของก็มีแล้วสองเพลงรับบ่งานเต็มวงมีคนจ้าง
จ้ะ <chuckles> อืม รับอยู่จ้ะ
นั่นแสดงว่าร้องหมอลำเป็นบ่บัดเนี่ยย่าเขาอยากได้หมอลำ
เนี่ยหมอลำมันนี่เป็นอยู่
ร้องแต่เพลงแบบแนวไอ้ใต้เศร้าๆอ่ะแม่สิริพรน่ะสิบ่เคยฟังบ่
แม่นจ้ะ สิริพรร้องได้สามเพลงจ้ะ
เพลงหยังแน่
ปริญญาใจ
ได้ฮัก
อยากเห็นอายอารมณ์ดีกับตัวจริงประจำใจจ้ะ
ได้ฮักกับอายเหมือนใจได้ปริญญาเอาจะถอนจะถอน
จ้ะ <laughs> ได้หากับอาย
ดีเลยนะพอดีแล้ว
จ้ะ
คือจังสี่เจมิ่งเป็นคนดี เป็นคนเป็น alert เป็นคนที่มีความรู้สึกว่ายิ้มได้ตลอดเวลาหัวเราะได้ตลอดเวลาเคยมีช่วงที่พี่ตีแบบเศร้าสุดๆเวลาบ่อยากเจอผู้ใดเลยบ่ในช่วงเอาช่วงนี้ก็ได้แบบว่าโอ๊ยเมื่อยแล้วเห็นหน้าผู้นั้นผู้นี้เบื่อ มีบ่ความรู้สึกนั้น
บ่มีจะเห็นหน้าหมู่บ้านก็มันจะอยากหัวอยากยิ้มจ้ะ
บ่
แม่นจ้ะ
เป็นแบบนี้ตาหน่อยเลย
จ้ะ
เอาอย่างอย่างเวลาเขาคิดถึงไอ้สามีผู้เป็นที่รักผู้เป็นจากไปยามเขาร้องเพลงอย่างมันมีคนคอมเมนต์ใน TikTok ผมเคยเห็นไหมแบบว่า
แม่นจ้ะ
วันที่บ่มีอ้ายหากบ่มีอ้ายคือเก่าบางคนก็ไปคอมเมนต์แบบว่าเจมิ่งแกคงจะเก็บความรู้สึกเนาะเวลาแกร้องเพลงแกคงจะคิดถึงผัวแกมากคงจะแบบรู้สึกว่าถ้าคนนั้นยังอยู่อะไรเงี้ยได้รู้สึกบ่ตอนร้องอ่ะ
รู้สึกคือกันค่ะ
แต่ว่าก็บ่ถึงขั้นสิเศร้าขนาดนั้น
จ้ะ
รู้สึกจังไดตอนร้องรู้สึกประมาณใด
ยามร้องกันไปว่ามันมีอ้ายมันก็บ่มีอ้ายก็คิดไปคิดมาโอ้ยตายอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่ต้องเป็นห่วงเจมิ่งดอกก็งั้นจ้ะ
ตายอยู่ดีมีแฮง
จ้ะ ยามนอนก็กราบพระตลอดค่ะ
ให้คิดระลึกถึงเขา
จ้ะ
สมมติว่ามือหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้อาจจะดูเหมือนดราม่าแต่ไม่ไม่ใช่ดราม่านะแบบบางคนคือคือวัยรุ่นบางคนชอบคิดว่าแบบเวลาที่เลิกกันเวลาเขาเจ็บปวดเขารู้สึกเนี่ยพอมือหนึ่งมัน move on ได้มีผู้ใหม่เข้ามาเฮ็ดให้เขาสบายใจแล้วเจมิงเคยคิดวางแผนมาว่าเออวันหนึ่งถ้ามีผู้ใหม่เข้ามาเขาเปิดใจสิเคยคิดบ่ว่าในอายุส่ำนี้
บ่จ้ะบ่คิดเลยจ้ะ
อยู่กับเจ้าของ
แม่นจ้ะ
อยู่กับลูกกับเต้าดีกว่า
จ้ะ
ยังคิดฮอดเขาอยู่
แม่นจ้ะ
อืมในชีวิตนี้หลังจากนี้ไปฮอดมื้อที่เฮาสิสิ้นลมหายใจก็ยังคิดว่าสิโสด
จ้ะ
เป็นเป็นแม่ของลูกตลอดไป
แม่นจ้ะ
ซื่อสัตย์ในความฮักเฮ็ดเพลงช้าออกมาเด้อบัดเด้อ
จ้ะ
ยังฮักอ้ายคือเก่า
จ้ะ
คิดฮอดอ้ายคือเก่าจังซี้
จ้ะ
ให้เป็นท่อนคือจั่งเพลงยายตายจังซี้ เจมิ่งตอนนี้ก็มีทุกอย่างแล้วนะครับผมสำหรับผมทุกอย่างแล้วนะแต่ว่าบ่ได้ทุกอย่างที่สุดเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือเรียกว่าความต้องการของผู้คนมันไม่เท่ากันนะครับผมถามว่ามีทุกอย่างแล้วก็คือหนึ่งมีทุกอย่างคือผมหมายถึงว่าความสุขความทุกข์ชื่อเสียงเงินทองรอยยิ้มในช่วงนี้ในอนาคตแต่คิดว่าวางแผนว่าถ้าเราได้เงินได้ทองในวงการบันเทิงเนี่ยมีความฝันอีกบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยัง
จ้ะ จากสร้างบ้านก็จะหาซื้อรถแบบนั้นน่ะจ้ะ
รถอีหยังมัน
ว่าจะซื้อรถเก๋งคันใหม่อยู่จ้ะ
อืมคันเก่ามันเป็นหยัง
คันเก่าจะมอบให้ลูกสาวจ้ะเพราะรถมีสองคันน่ะจ้ะ
อันนั้นเราซื้อเองเลยบ่
แม่นจ้ะ
แล้วธุรกิจมีบ่ธุรกิจอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มีบ่นอกจากสร้างบ้าน
จะมีก็ซ่อมพัดลมคือเก่าค่ะ
ถ้าวันหนึ่งกลายเป็นแบบเจมิ่งการช่างสิแบบเปิดเอาเงินไปเปิดร้านใหญ่ๆแหละผู้ใดอยากซ่อมคือเอามาวางไว้วันหนึ่งพอมีเงินมีทองปุ๊บเขาอาจจะบ่ได้ซ่อมเองแม่นบ่ครับเพราะว่าซื้อร้านมันซื้อเจมิ่งอยู่แล้วเผลอๆเจมิ่งอาจจะเป็นนักธุรกิจที่รวยในเขตอุบลก็ได้ธุรกิจสมัยตะกี้เนี่ยเฮาเฮ็ดเองแม่นบ่ครับ
จ้ะ
แต่พอเฮามีเงินมีทองเฮาเปิดร้านปุ๊บเฮาจ้างลูกน้องสิบคนให้ค่าแรงแหละ เวลาพัดลมมันมาหลายๆเฮาก็บ่ต้องซ่อมเองทุกตัวเฮาก็อยู่ร้านเคยคิดแบบนี้บ่
บ่ค่ะ เพราะย้านเฮ็ดบ่ดีคือเจ๊มิ่งเฮ็ดเองค่ะ
โอ้ยายลูกน้อง
แม่นอีหลีค่ะเจ๊มิ่งโอ้ยตั้งใจอีหลีค่ะ
เฮามีลูกน้องเฮาก็ย้านมันซ่อมบ่ดีคือเฮา
แม่นจ้ะเฮ็ดบ่ได้คือเจ๊มิ่งเจ๊มิ่งโอ้ยเก่งกว่าพวกเรียนพู้นจ้ะ
อ๋อเอาเอาเอาโอเคโอเคอันนี้เข้าใจหมายถึงว่าเขาเพิ่นกำลังสิบอกว่าถ้ามื้อนึงเพิ่นสิเปิดร้านก็อยากเปิดอยู่แต่ว่าอยากเขาซ่อมบ่ดีคือเฮา
แม่นจ้ะ
เหมือนถ้าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสิมีลูกน้องอยากมันปรุงบ่ดีคือเฮา
แม่น
อ๋อ ดีเนาะตอนนี้เจมิ่งอยู่ในจุดที่อยู่ในวงการบันเทิงแบบนี้แล้วเนี่ยถ้ามื้อนึงคิดว่าเฮากระแสตกบ่มีงานบ่มีหยังในบันเทิงเฮาเครียดบ่หรือว่าบ่บ่ซีเรียส
บ่เครียดค่ะ
เพราะว่าเฮามาเฮาก็บ่มีหยังอยู่แล้ว
จ้ะ
ก็คิดดีแท้
อีหลีเด้อค่ะบ่เครียดสบกสบายใจมากจ้ะ
อยากบอกหยังหน่อยๆบ่ในในแบบว่าที่เขามองเขาเป็นไอดอลอยากบอกเขาหยังเขาบ่อยากให้ความรู้เขาบ่แบบจังได๋กูคือเฮ็ดกูคือเก่งแท้จังซี่
คันบอกไปพวกที่ซ่อมย้านเขาเฮ็ดบ่เป็นคือเจ๊มิ่งคือเก่าค่ะ
บ่ได้บอกว่าเรื่องซ่อมพัดลมหมายถึงว่า <laughs> โอ้ย
<laughs>
ผมบ่ได้หมายถึงว่าให้เจ้าสอนเราซ่อมพัดลมผมหมายถึงว่าขนาดเจมิ่งเออซ่อมพัดลมอยู่บ้านต่างจังหวัดยังสามารถมาเป็นคนดังในวงการบันเทิงได้เด็กน้อยอยู่บ้านเฮาที่มันกำลังติดหยอกติดยาที่มัน
อือ
มีความฝันแต่มันบ่กล้านั่นเฮาอยากบอกหยังมัน
บอกก็บ่ฟังคือเก่าก็เจ๊มิ่งก็อยากบอกหลายคนอยู่ค่ะ
เป็นหยังมันคือบ่ฟัง
บ่รู้คือกันค่ะ
เอาลองเบิ่งพวกอยู่บ้านมันอาจจะบ่ฟังแต่แฟนคลับของเบิ้ล AM เนี่ยมันมีหลายกลุ่มมีภาคกลางมีเด็กอินฟลูเอนเซอร์ใน YouTube มีดาว TikTok ที่กำลังดูอยู่เจมิ่งสมมติว่าเจมิ่งกำลังเป็นตัวแทนในการให้ความรู้อ่ะลองบอกเบิ้ง
สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล การพนันเล่นไปก็ยากจน เกิดเป็นคนลดละเลิกจะเบิกบาน
คอยเจ้าใส่ความรู้สึกว่าตามความรู้สึกว่าเจ้าของมาจากบ้านขนาดเจมิ่งท้อแท้เจมิ่งเมื่อยก็ยังเฮ็ดได้ผมบ่ได้เจ้าของกวนบุรีโอ้ยมวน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 ทุกคนครับเป็นอะไรที่ไม่มีความเครียดมักซื้อเลขว่ามักซื้อเลขว่า
<laughs> บ่ค่ะเล่นไปก็ยากจนค่ะ
หวย อ๋อตาม
แม่นอีหลีค่ะเจ๊มิ่งเคยเล่นมาตั้งแต่เป็นเด็ก อู้ย บ่ถูกก็บ่ถูกจักเทื่อจนซวยคักค่ะแต่ก่อนนั้นก็ซื้อแต่หวยค่ะเจ๊มิ่งก็เลิกแล้วค่ะ
เล่นนี่ยังตอนเป็นเด็กเล่นนี่ยัง เฮาบ่ซื้อก็ได้
จ้ะ
ให้ให้ให้พ่อลูกพ่อหลานเป็นเป็นเลขเด็ดทั้งสองตัวสิมักเลยยัง
นี่งวดจะมาเจ๊มิ่งฝันไว้แล้วค่ะ หกสามจ้ะ
นี่มึงจังวะกูบอกเลยบอกไหนดูอยู่ตอนนี้นะครับหกสามกูบอกว่าฝันเคยฝันคิวว่าเคยฝันเลยแบบ
เดือนก่อนก็ฝันสี่ศูนย์มันก็ขึ้นห้าศูนย์ก็ฝันว่าคนตายหลายคนค่ะ อีหลีเด้อค่ะ ก็ฝันว่างวดนี้ต้องมาศูนย์แน่นอนนี่ฝันผู้หญิงตายมันจะขึ้นสี่ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์มันก็ออกห้าศูนย์อีหลีค่ะ
หลัก แสดงว่าเป็นคน เป็นคนมีเส้นแม่นบ่นี่
แม่นจ้ะคิดก็คิดถูกค่ะ
เคยเชื่อเรื่องผีบ่
บ่ค่ะ <laughs>
กูจะพาไปใส่กับไปบ่ได้ เคยเห็นผีบ่
บ่เคยค่ะ
เคยถือผีอำบ่
บ่ค่ะ
ผีเคยเข้าฝันบ่
บ่จ้ะ
เออบ่ถามแล้ว
<laughs>
เชื่อเรื่องพญานาคบ่
บ่
เชื่อเรื่องพ่อตาทำจังบ่
บ่
เจ้าคือแต่งหน้าคือไส้อิ๋วสัน
<laughs>
ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
มื้อนี้ก็รบกวนเจมิ่งพอสมควรผมว่าเทปนี้มีแต่ความฮา
<chuckles> จ้ะ
บ่บ่ต้องการมาความเครียดเพราะว่าอย่างเรื่องราวของเจมิ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบในการทำงานเนี่ยสองปีเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นด้วยซ้ำเนาะพี่น้องเนาะเฮามาเริ่มต้นอยู่กับวงการบันเทิงเฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเข้ามาแบบใดแบบใดจังได๋ผู้ใดที่พยายามเข้ามาหาเจมิ่งหรือมาจ้างมาหยังเพิ่นก็อย่าเอาเปรียบเพิ่นเด้อคนบ้านเฮาเป็นคนจริงใจนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใดที่มาหาเจมิ่งอยากมาจ้างสามารถติดต่อได้ทางไหนครับสามารถจ้างออกจ้างงาน
จ้ะ ผู้จัดการก็เจ๊มิ่งก็บ่ค่อยรู้เรื่องอิหยังค่ะ
บ่คนคนเสื้อดำนี่บ่
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็ติดต่อได้ขึ้นเบอร์โทรให้เลย
จ้ะ
อยากจ้างไปร้องเพลงก็จ้างได้
จ้ะ
อยากจ้างไปซ่อมพัดลมก็ไปได้แต่ว่า
จ้ะ อะเจ๊มิ่งก็พกเครื่องมือไปตลอดอยู่ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าแบบคนกรุงเทพอยากให้เจมิ่งนั่งรถตู้มาซ่อมพัดลมให้นี่รับบ่
<chuckles> แล้วแต่ผู้จัดการจะพาไปจ้ะ
<laughs> โอ้คุ้มบ่
<laughs>
<laughs> คุ้มเนี่ย ก็คืออยากจ้างเล่นเอาเล่นหนังท่านได้รับแต่ก็บ่อยากแสดงเพราะว่าย่านแสดงบ่เก่งย่านเพิ่นว่า
จ้ะ แม่นจ้ะ
ย่านเจ้าของบ่ม่วน
จ้ะ
อืมก็ตอนนี้ก็รับเวลาซ่อมพัดลมเฮ็ดคอนเทนต์ออกรายการนำบ้านเฮานะครับแล้วก็สามารถอ่าไปเรื่องของการร้องเพลงก็ได้ผู้ใดมักเพลงมาหยังก็จ้างเจมิ่งได้
ค่ะ จ้ะ
นะครับเนาะมีตอนนี้มีเพจบ่เล่นเพจเจ้าของบ่เพจโซเชียลมีเดีย
ส่วนมากเจ๊มิ่งก็เล่นแต่โทรศัพท์สองอย่างแค่นั้นค่ะ
โทรศัพท์
<chuckles> แต่บ่สนใจผู้ใดบ่ได้เลียนแบบผู้ใดจักอย่างเลย จ้ะ เห็นเขาเฮ็ดอิหยังก็บ่สนใจผู้ใดเลยจ้ะ
ก็คือเล่นโทรศัพท์
จ้ะ <chuckles>
เอาไว้เอาไว้โทร
แม่น <chuckles> จ้ะ <laughs>
ไว้รับสายอย่างเดียว บ่ได้บ่ได้เข้าโซเชียลเบิ่งเจ้าของเลย
เบิ่งแต่เจ้าของยามโพสต์ลงนั่นค่ะ
ก็ก็คือเบิ่งอยู่
เบิ่งแต่เจ้าของค่ะ คลิปผู้อื่นบ่อยากเบิ่งค่ะ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่ามีโซเชียลอยู่
แม่น จ้ะ
มีเพจอยู่
จ้ะ
มี Facebook อยู่
จ้ะ
มี TikTok
จ้ะ
โอเคสรุปคือมีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สรุปคือมีโซเชียลให้ติดต่อให้ติดตามอ่า เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ชื่อว่างไหนครับ
<laughs>
TikTok ชื่อว่างไหน
TikTok ที่ส่งกินเจ๊มิ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดน่ะ
เออไปยังคือเจ็ดเจ็ดเจ็ด
บ่รู้จ้ะเพิ่นตั้งให้เองค่ะงวดก่อนมันก็ออกสามเจ็ดเจ็ดแล้วก็เลขไทยอะจ้ะ
ไปเกี่ยวยังกับหวยความหมายถึงว่าเสื้อ
<laughs> ซื้อเป็นอังกฤษเจ๊มิ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดจ้ะ
อ๋อโอเคแล้ว Facebook ชื่ออะไร
เจ๊มิ่งช่างซ่อมพัดลมจ้ะ
นี่ก็คือตามตัวเลยตอนนี้คน
จ้ะ
follow เท่าไหร่แล้วครับคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
คนติดตามในเฟซประมาณสี่แสนกว่าค่ะ
โอ้ยหลายก็พวกอยู่ดีอีก
ใน TikTok เจ็ดแสนกว่าจ้ะ
ถ้าไปแลกเป็นเงินเอาบ่เขาแลกเป็นเงินสี่แสนเอาบ่แต่ไม่เศร้าเล่นเฟซ
บ่ค่ะ
มันสิบ่มีหม่องให้
แม่นจ้ะจ้ะ
หากินเนาะ วันนี้ผมกับเจมิ่งนะครับต้องบอกว่าได้ความรู้พอสมควรในห้องเรียนแบบบ้านเฮาก็ขอบคุณเจมิ่งนะครับที่มาให้โอวาทกับน้องๆแล้วก็มาร้องเพลงให้ฟังสนุกสนุกแล้วก็มาพูดคำกรให้ฟังมื้อนี้กับม่วนครับพี่น้องครับผมกับเจมิ่งเขากับเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้ะ <chuckles>
ม่วนอยู่บ่
ม่วนอยู่จ้ะ <laughs> จ้ะ
บ่เครียดเนาะ เจ้าเคยเจ้าไปฟังเพลงข่อยเด้อบัดนี้เด้อ
จ้ะ
มันจะจะได้รู้จักกัน เจ้าไป search ว่าเบิ้ลปทุมราช
จ้ะ
ขอ YouTube เป็นอยู่บ่
บ่เป็น
มึงไปเอาผ้าซุบน้ำมาดูกูอีกเสีย ไปชิวกับหน้าเรา